สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับออันนี้แล้วครับ นี่นะครับ รายการแบ่งปันเช่นเคยนะครับ มาอีกแล้ว ด้านหน้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวจะมีแบ่งปันครับ แบบแท้ทันนิยมเลยนะครับ นี่ ดูครับ5เหรียญครับ5เหรียญนี้ครับสรงน้ำเสา5ครับ ปีพ.ศ. 2557 อันนี้จะเป็นชุดกรรมการนะครับ นี่ครับ มาชมกันเลย แบบว่าหายากๆครับผมชุดเนี้ย5เหรียญครับเป็นชุดกรรมการนะครับ ปี57นะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นสุดยอดของปี57เลยนะครับนี่นะครับ5เหรียญนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับทีละเหรียญทีละเนื้อนะครับ5เหรียญนี้จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวมาชมครับ มา นี่ครับขาวๆแบบนี้ก็ต้องเป็นเนื้อเงินลงยาอยู่แล้วครับ เงินยาแดงครับเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่เงินยาแดงนะครับ1เหรียญนะครับอยู่ในชุดนี้จะมีเงินยาแดงนะครับ ดูฮะ นี่สวยๆนะครับ หลังขาวๆเลย นี่ครับผม ดูครับดูเลขแล้วก็ดูโค้ดกกนะครับกกจะเป็นกรรมการนะครับก็จะมีโค้ด นี่ฮะเสา5ด้วยครับเห็นไหมฮะอยู่ข้างๆกับกกแล้วก็โค้ดเลขครับ179ครับผม นี่ครับดูครับพ.ศ. 2557เงินยาแดงครับเหรียญนี้เงินยาแดงครับผมนี่สวยๆครับนี่ เหรียญแรกผ่านไปนะครับอยู่ในชุดกรรมการ มาเหรียญที่2นี่ครับผมดูครับ เหรียญนี้ครับจะเป็นเนื้อนวะหน้าเงินนะครับนี่ครับนวะหน้าเงินนะฮะ ดู ด้านหลังเหมือนกันครับก็จะมีโค้ดเหมือนกันเพราะว่าเป็น ชุดกรรมการนะครับเห็นไหมฮะกกนะครับ179ดูครับจะเป็นสอดไส้เงินนะครับ นี่ฮะ สวยๆครับโอ้โหผมว่า เนี่ยเป็นสุดยอดปี57เลยครับรุ่นนี้ครับ ต่อมาครับผม อันนี้จะเป็นทองแดงนะครับสอดไส้อัลปาก้าครับผม นี่ฮะสอดไส้อัลปาก้า ดู เหมือนกันครับโค้ดกกนะครับ พิเศษครับชุดเนี้ยพิเศษจริงครับทั้งหมด5เหรียญครับทั้งหมด5เหรียญนี้จะเป็นโค้ดเลขเดียวกันทั้งหมดครับนี่ ส่วนใหญ่นะครับก็จะคละเลขครับแต่ชุดนี้พิเศษครับ จะเป็นเลขเดียวกันทั้งหมด179นะครับอันนี้จะเป็นทองทิพย์หน้ากากทองแดงครับสอดไส้ทองแดงครับผม นี่ ดูครับนี่ครับสอดไส้ทองแดงนะฮะ เลขก็179เหมือนกันครับ โค้ดกกนะฮะนี่ เสาห้า มา เหรียญที่5ครับเหรียญสุดท้าย อัลปาก้านะครับสอดไส้ทองทิพย์นี่ฮะอัลปาก้า นี่เหมือนกันครับโค้ด179นะฮะ นี่กกเสาห้าสอดไส้อัลปาก้าครับไออัลปาก้าสอดไส้ทองทิพย์นะครับ นี่ฮะ ชุดนี้พิเศษจริงๆครับเพราะว่าเป็นเลข7179ทั้งหมดครับ หายากๆครับส่วนมากจะเป็น เลขคละกันนะครับ1ใน5เหรียญ5เหรียญก็ ส่วนมากจะเป็นคละกันนะครับเดี๋ยวผมพามาส่องสักเหรียญนะครับ นี่ ดูครับ นี่ครับอันนี้จะเงินยาแดงครับผม ยาเต็มๆสวยๆครับ สร้างทั้งหมด999ชุดนะครับนี่ฮะ999ชุดนะครับ ก็ถ้าเป็นต่อเนื้อก็เนื้อละ999เหรียญนะครับ ดูฮะนี่เงินยาแดง นวะสอดไส้เงินนะครับ อัปปาก้าสอดไส้ทองทิพย์นะครับ อันนี้ทองแดงสอดไส้อัปปาก้า แล้วก็อันนี้จะเป็นทองทิพย์สอดไส้ทองแดงครับผม สวยจริงๆครับ รุ่นนี้ทรงสวยทรงเสมาครึ่งองค์เนี่ย นี่ครับนี่ สวยจริงๆนะครับเหรียญนี้ก็1ใน999เหรียญนะครับ ถ้าเป็นทองคำโอ้โห ทองคำ400,000อัพครับรุ่นนี้ครับ เนี่ย อันนี้โฟมลองจมูกนะฮะเห็นไหมฮะจมูกสวยๆเลยครับทุกเหรียญนะครับ ว่าเราจะลองไว้ นี่นะครับดูครับดูจมูกครับ นี่อันนี้ทองแดงก็จะออกลุกๆหน่อยครับสอดไส้ทองแดงครับผม ทองทิพย์สอดไส้ทองแดง ออกวัดตะโกครับออกวัดหลักนะฮะพิธีเสาห้านะครับ อันนี้จะเป็นนวะสอดไส้เงินนะครับ พิธีเสาห้านะครับปี57ครับผม เนี่ย พิธีดีครับพิธีดีนะฮะ ชุดนี้เป็นชุดกรรมการมีทั้งหมด5เหรียญนะครับ5เหรียญ เดี๋ยวเรามาดูในหนังสือ นี่ครับผม ดูครับ อ้างอิงจากหนังสือเงินลงยา999เหรียญชุดกรรมการนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น นวะสอดไส้เงินนะครับ ดูครับ นี่ครับ อัปก้าสอดไส้ทองเหลือง นะครับทองเหลืองสอดไส้ทองแดงทองแดงสอดไส้ อัปก้านะครับทั้งหมดสร้าง999ชุดนะครับนี่ ตกต่อเหรียญก็999เหรียญนะครับต่อเนื้อนะฮะ รุ่นนี้โอ้โหหายากครับผมหายากฮะท่านใดสนใจครับผมก็ add ไลน์มาครับ ให้เบอร์โทรนะครับ add ไลน์มาครับแล้วก็มีเพจด้วยนะครับนี่เพจครับ ก็ชุดนี้นะครับ แบ่งพิเศษครับผมอยู่ที่ 30,000 กว่าบาทเท่านั้นครับนี่ 30,000 กว่าบาทครับผมรับประกันแท้ทันนิยมแน่นอนครับนี่ออกวัดตะโกวัดหลักด้วยพิธีเสา5ปี57โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ